สวัสดีนะครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ กลับมาอีกครั้งนะครับ เจอของสวยๆไม่ได้นะครับผมเป็นเป็นอันต้องวิ่งมาอีกแล้ว รอบที่สามแล้วนะครับที่ช่างตะบางระกำสวัสดีครับช่างตะ
ครับ
สวัสดีครับนี่ มีของเล่นมาใหม่แล้ว
อ่าของเล่นมาใหม่ไปได้
เป็น เป็นปลายได้เนาะ
ทดลองอ่ะ
นี่มาแล้วตามจริงก็มาวันนั้นแหละแต่ว่าผมรีบกลับไปหน่อยนะครับ
อ่าครับ
โอ้สวย สวยมากนะครับ <laughs> โอ้ตัวนี้เขาก็กึงมาแต่นู่นเลยเหรอ
ผมจึงไป ได้มาครับ
อ๋อ หมายถึงว่ากึงไปจากนี่เหรอ
ครับ
แล้วก็ส่งไปให้เขาทำให้
อ่าส่งมาให้เขาทำได้มา
อ๋ออ๋อ
แต่ของมา
เดี๋ยวของมาเยอะไหม
มา ทดลองมาสี่ครับ
สี่ใบ
ครับ
ปลายสี่อัน
อ่าอีสานเอาไป
<laughs> ปีศาจใบแล้วหนึ่งนะครับ
อ่าอยู่นู่น
เอออยู่นู่นอีกมีสี่ใบ
อ่ารีบจับจองก็ได้นะ
จับจองได้ใช่ไหมเฉพาะปลายขายปะ
<laughs> ขายครับ
เท่าไหร่บอกได้ไหม
อ่าไปเจ็ดร้อยครับ
ปลายเจ็ดร้อยอืมเฉพาะปลายนี่เนาะ
ครับแล้วก็ต้องบอกว่าตกเกาะสปริงแบบ
อ๋อ
ขนาดไหนอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
จะได้ทำตัวเกาะสปริงไปให้ถูก
อ๋อ
อ่าครับ
เกาะสปริงขนาดไหนนี่คือว่า
อ่า
ความยาวเหรอ
อ่าครับความยาวของสปริงช่วงนี้ครับ
อ๋อหมายหมายถึงว่าช่วงเกาะสปริงตรงนี้เนาะ
อ่าครับนี่ครับผมก็จะเหมือนของของเก่า
อ่าอ่าเหมือนเหมือนตอนนี้ครับเหมือนของเก่า
อ่า นี่ครับ
อ่านี่นะครับผมว่าถ้าเกิดว่าจะเอาปลายเดิมก็ให้วัดมาว่า ว่าเคยซื้อปลายมาแล้ว
อ่าครับ
เออแต่ว่าเกาะสปริงก็บอกมาประมาณนี้นะครับต้องทักไปในแชทนะของช่างตะนะครับเดี๋ยวผมจะ
อ่า อ่า
ทิ้งเบอร์โทรกับ Facebook ไว้ให้นะครับ
อ่าครับ
แล้วถ้าเกิดว่าเอาทั้งท่อเลยล่ะแต่ว่าเอาปลายได้แบบเนี้ย
ก็อยู่สองพันครับ
สองพันพอดี
ครับสองพัน
ปกติอันนั้นก็พันห้าเนาะ
ครับพันห้าแล้วก็ ไปมันก็
อ
บวกื
มอืมอ๋อบวกไปอ่า
ห้าร้อยครับไปสี สวยๆหลังถนน
ครับแต่ว่าสวยนะครับงานสวยมาก
อ่า อ่าครับ
สองพันนะครับโอเคนะ
อืมแล้วมีทรงนี้
แล้วก็มีทรงนี้ทรงราคาลงมาอีก
อ่าทรงนี้ราคาถูกหน่อยครับ
อืม
อ่าเดี๋ยวเราให้ขึ้นดูแบบให้ดู
ได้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 ตามไปดู
ไหนครับเครื่องซิ่ง <laughs> อ่ามันจะอยู่ประมาณนี้ครับ
อ่า อ่าครับผมอ้าวแล้วทำไมมันถูกกว่าล่ะมันไม่ได้เติมหลายอันเหรอ
อ่า อ่ามีเชื่อมแค่ข้อเดียวอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ แค่ข้อเดียวนะครับ
อ่า
ถ้าตรงนี้ก็ไม่มี
ครับแบบอยากออกไวอะไรเงี้ยครับ
อ๋อครับ งานแบบนี้จะออกไวหน่อยนี่นะครับแบบนี้ก็ถูกหน่อยประมาณเท่าไหร่อันนี้
อันนี้อยู่ พันสี่ครับ
พันสี่
รวมส่ง
อ๋อพันสี่รวมส่งครับโอเค
ผ่อน
โอเคปกติแล้วก็แต่ว่าไม่มีแบบอันเดิมมั้งเนี่ย
ครับ เดี๋ยวจะแบบลองใส่ไปสีสวยๆดูไหมครับ
อ๋อ อันนี้รอยใครเชื่อมเนี่ย
อันนั้นน้องครับมันงาน
อ๋อฝึกงานฝึกงานครับ
ครับ ลอง
<laughs> ครับ
ลองเชื่อม
นี่นะครับผมถ้าเกิดว่าเชื่อมยังไม่เป็นยังไม่เก่งก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ก็คนทุกอย่างก็ต้องมีการฝึกฝนเนาะ
ครับและนี้ก็ลอง
จะให้มาทำสวยเลยก็เป็นไปไม่ได้นะครับ
อ่า ค่อยๆพัฒนานี่ก็น้องให้ลองเชื่อมมั่งอะไรมั่งครับ
ครับ อ๋อครับอ๋ออันนี้น่าจะได้
ลองหัด อ่าลองหัดฝีมือ
ครับครับนี่ก็สวยอยู่เนี่ย
กำลังกำลังฝึกกัน
ครับ
ทดแทน
เออแล้วถามหน่อยออเดอร์ยังทันไหม
ตอนนี้ครับก็กลัวจะไม่ทันครับยังมียังคาอยู่อีกสิบใบ
โอ้ยังขายอีกสิบใบเอาวันวันหนึ่งนี่ได้กี่ใบ
วันหนึ่งครับได้สักสามสี่ใบ
อ๋อ
ได้แค่นี้
ได้แค่วันละสามสี่ใบนะครับผม โอ้เพราะว่าในในเพจ Facebook ตามคอมมงคอมเมนต์อะไรก็ยังคนสนใจก็ยังเยอะนะครับ แต่ว่าช่างเขาจะบวชวันที่เจ็ดที่หกที่เจ็ดเดือนหน้าที่จะถึงแล้วนะครับ ก็ประมาณอีกแค่
ถ้าชอบงานผมก็รอนิดนึงครับ
อ่าถ้าชอบงานก็อาจจะรอหน่อย
อ่าครับ
อ๋อ นี่นะครับ อ๋อ สวย ถ้าถ้าอย่างอันนี้ พันเก้าไหมเพราะว่าตัวนี้มัน
อ่าครับ
มันแค่ข้อเดียวเนาะ
ครับครับ
อืม นี่นะครับ อ๋อ นี่ครับ สวยนะครับ สวยสวย
อ่าใครจะชอบแบบนี้อะไรครับ
ครับ แล้วถ้าเกิดว่าทั้งใบอ่ะ ได้ไหม
ได้ทั้งใบครับได้ครับ
อืม
แต่ก็ต้องเดี๋ยวก็ รอของนิดนึง
อ๋อครับ
นะครับเพราะว่ายังไม่ได้เอามาลงมา
อืม ครับ คือว่าอาจจะต้องตัด สั่งเข้ามาเป็นท่อนได้แบบนี้แล้วก็
อ่า
ตัดเอาตรงข้อแบบนี้
อ่าครับ
ได้ใช่ไหม
บางทีก็ตัดแล้วก็ส่งไป ใบเคลือบแล้วก็ได้มาครับ
อ๋อ ส่งไปได้ อ๋อ
อ่าครับ
ครับผม
แต่ถ้าเอามาตรงคอนี่ความร้อนมันเยอะครับ
อ๋อ ตรงนี้ความร้อนมันเยอะ
มันจะ อ่าความร้อนมันเยอะมันจะ พาให้เราสีมันซีดไปหน่อย
อ๋อ
แต่ช่วงปลายมันก็จะสวยความร้อนไม่เยอะอะไร
อ๋อ ใช่ครับ ตรงปลายในสีก็คงเดิมตลอดเนาะ
ครับมันก็นิดหน่อย
ใช้ได้นานอ่าครับอืมครับ
อ่านานกว่า นานกว่าตรงคอ
ใช่ ตรงคอเนี่ยมันร้อนมากนะครับ
อ่าครับความช่วงนี้มันจะร้อนมาก
ใช่ครับโห โอเคนะครับ ก็สวยนะครับผม ก็สายหลังถนนนะครับ แนะนำเลย ถ้าเกิดว่าในโคลนก็
อ่า
อาจจะเป็นธรรมดาไปนะครับในโคลนเนาะ
อ่าครับ
เพราะว่าเราวิ่งไปโคลนมันก็กระเด็นใส่อยู่แล้วครับมัน
เดี๋ยวรอหลังศึกนะครับเดี๋ยวจะมีของเล่นมาใหม่
อ๋อ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะตามไอ้ตามมาดูนะครับคอยติดตามไปกันตลอดนะครับว่า
ๆอ่า
ตอนหลังศึกเราจะมีอะไรมาให้รับชมนะครับ
อ่ามีของเล่นอีกเยอะครับ
เออช่างมีของเล่นอีกเยอะไง
เนี่ยถ้าจะเป็นปลายสีมันก็จะเป็นอย่างนี้
<laughs> อ๋อ นี่นะครับผม โอเค ก็เอาสีเลยก็ได้เพิ่มเงินอีกนิดเดียวนะเพิ่มเงินก็ประมาณห้าร้อยเนาะ
ครับห้าร้อยสวยเลยครับ
อืมครับ อืมได้สวยเลยอ่ะจบเลยอ่ะ
ครับ
ครับ โอเคโอเคพอ สวย <laughs> พีเอไม่มานะวันนี้พ่อใหญ่หน้ายาน <laughs> เพราะเกรงใจช่างมาหลายวันแล้ว <laughs> เออครับเดี๋ยววันบวชแล้วผมก็จะพามาแห่นาคด้วยนะครับ
มาเที่ยวบ่อยๆ อ่าครับ
เดี๋ยวจะไลฟ์สดเลยมีโคโยตี้เต้นด้วย
<laughs>
<laughs> น่าน่าจะมีเนาะมีมีรถแห่ปะ
มีมีครับ
มีรถแห่ด้วย
ครับมี
เล่นสดหรือว่า
รถแห่เล่นสดครับ
โอ้เล่นสดด้วยแจ๋วเลย
ครับ
เหมือนกับแถวบุรีรัมย์วะหรือว่าหรือว่า
ก็ รถ
รถยูอ๋อเป็นรถยูอ๋อ
อ่ารถอ่ารถดันครับ ก็
ครับอ๋ออ๋อครับก็แถวแถวแถวนี้จะเล่นแบบนี้กัน
อ่าครับ
รถยูกัน
รถโยนเข้าเข้าโบสถ์เข้าโบสถ์ได้ครับ
ใช่ใช่มาเข้าโบสถ์ได้ครับอืมครับ
ใช่มันมันรถแห่มันเข้าโบสถ์ไม่ได้มันสนุกอ่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็จอดอยู่ตรงนอกมัน
ครับ
เออครับอันนี้เป็นรถยูเข้าโบสถ์ไปบวชอยู่วัดตรงไหนเนี่ย
เนี่ยครับอยู่วัดที่ ที่แถวบ้านเนี่ยครับวัดดอนไผ่
โอ้แถวแถวนี้ใช่ไหมอ๋อครับเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ครับ
มีมีสาวๆเต้นด้วยไหมเนี่ย
อ้าวเยอะแยะครับ
<laughs> เยอะแยะ
พวกกระเทยอะไรกันเนี่ย
มีกระเทยด้วยเอ้ย
เขาบอกเขาว่ากันว่ากระเทยครึ่งงานเขาบอกว่านะ
<laughs> กระเทยครึ่งงานเหรอ
เมียเป็นกระเทยไง
อ๋อโอเค
ซุ้มกระเทยเนี่ยเต็มหมดเลย
เดี๋ยวต้องมาต้องมานะมาดู
โรงงานหนองกระเดา
เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะครับมาดูสาวๆเต้นงานบวชกันบ้างเนาะ
มีปีนต้นไม้เต้นบนต้นไม้
โอ้เออมีปีนต้นไม้ลงไปกิ้งในบิ่งนาเกือกกี่โคนก็มีเนาะเพราะว่าพวกอ่า
อย่างนั้นโดนน้ำร้อนลวก
<laughs> เพราะว่าเขาสุดติ่งอยู่แล้วนะพวกอ่าเป็นประอ่าสาวประเภทสองเนาะ นั่นแหละ เขาเต้นค่อนข้างที่จะสนุกนะครับ
ให้ดูครับ
อันนี้คือ ที่อ๋อติดแผ่นเพจ
ครับติดเป็นเพจ
อันนั้นติดไปแล้ว
นะครับ
อืม
เพจ
เสร็จแล้ว
มีเกาะเกี่ยวสปริงครับ
อ๋อจะวัดกะของเดิมนะครับนี่
อ่า ของเดิม ว่าเท่าไหร่ครับ
อืมครับ ซื้อปลายไปใส่ก็ได้เนี่ยเอาแต่ปลายก็สวยนะครับเพราะว่าได้ทั้งสองแบบ
ครับ
เบื่ออันนึงก็เอามาใส่อีกอันนึงหรือว่าจะเอาตัวนี้ไปวิ่งในขี้โคลนเนาะ
อ่าครับก็
แล้วก็เอาอันนี้มาใส่หลังถนนก็ได้นะครับเพราะว่า
อ่าใส่สองหนุน
เพราะว่าเรามีคอพวกอะไรมันอยู่แล้วนะก็อยากสวยก็เพียงแค่ใส่ปลายแค่นี้ก็พอแล้วนะครับผม
อ้าวแล้วไอ้ฟาร์มไปไหน
ท่อเครื่องพ่นปุ๋ยมีบ้างไหม
ก็ยังไม่ได้ทำขึ้นไว้ครับเดี๋ยว จะรอรอหลังศึกนะครับ
อ๋อเราหลังศึก
ครับ
ประมาณเดือนกว่าๆประมาณสองเดือนเออเออเออเราจะมีท่อพ่นปุ๋ยนะครับสายแว้นในเครื่องสะพายปุ๋ยฉีดยาเนาะ
อ่าเดี๋ยวได้ชมโปรเจกต์ใหม่ ครับ
อันนี้ก็เท่เหมือนกันนะ
สวยครับเดี๋ยวจะจัดให้
<laughs> ครับ อืม
งามๆครับเดี๋ยวรอชมรอติดตามดูครับ
นี่ อ่า <laughs> เดี๋ยวจะมี ปลายท่อเครื่องหว่านปุ๋ยด้วยนะครับ
อ่างานได้งาน แบบไหนครับ
อืมครับ แต่ว่าไม่มีแบบอะไรให้ดูเลยเนาะวันนี้เนี่ย
ครับ
เร่งงานเคลียร์ของเก่าให้เสร็จ
ในงานเพิ่งเอายกของเพิ่งขึ้นหลังกระบะไปแล้ว
อ๋อ
กะเตรียมไปส่งว่าห้า เจ้า น่าจะ หกท่อครับ
อ๋อห้าเก้าหกท่อ
ครับ
แต่เพียงแค่วันละสามใบสี่ใบ
ครับได้วันละสามใบสี่ใบ
<laughs>
ออกไม่ทันครับตอนนี้
เออเพราะว่าช่างก็ค่อนข้างยุ่งเพราะว่าไม่ได้เชื่อมอย่างเดียวก็วิ่งหาของด้วยไปส่งของด้วย
ครับ อ่าก็ เชื่อมได้ยังเชื่อมอยู่คนเดียวก็กำลังหัด
อืมอืมต้องหัดน้องให้เขาด้วยนะครับ
น้องหัดอะไร กำลังหัดอยู่ครับ
ต้องหัดให้น้องด้วย
จะได้งานออก ได้ไวครับ
ครับอ่า อ่าแล้วก็ท่อทรงเดิมทรงนี้นะครับห้าร้อยบาทห้าร้อยบาทนี่รวมส่งไหม
อ่าครับเดี๋ยวส่งให้นะครับ
อ่านี่นะครับเอาไปสวมกับท่อเดิมได้เลยเนาะ
ครับ
แต่ว่างานเชื่อมก็ ต้องต้องไว้ใจช่างหน่อยเนาะ เพราะว่ารอยเชื่อมบางที
<laughs>
มันยังไงแล้วเราเอาเชื่อมเหล็กไปเลยได้ไหมมันติดไหมหรือว่าต้อง
ติดครับ ก็ไปถึงก็ใส่ของเดิมเชื่อมติดได้เลยครับ
ลวดตู้ตู้เชื่อมเหล็กเราธรรมดานี่นะ
อืมก็
ได้อยู่ไหมหรือว่าต้องเอาลวดเชื่อมเหล็ก
อยู่ครับ ก็รถเชื่อมเลสได้ครับ
อืม
ธรรมดาแล้วเราก็พันพ่นสีให้ดูสวยงามอะไรเงี้ยครับ
อ๋อครับ
ถ้าเอาไปเชื่อมเอง
อ่าถ้าเอาไปเชื่อมเองก็ต้องอาจจะ
จะมี
หาช่างที่ฝีมือดีๆนะครับ
มีเจ้า ลูกค้าถามอยู่ว่า มีท่อทรงเดิมไหม
อ่า
อ่าผมก็ ยังไม่ได้ขึ้น
เออยังไม่ได้ขึ้นให้ดูอ่าครับ
<laughs> อ่า
จริงท่อครับ
อาจจะมีไม่ขึ้นให้ดู
ท่อทรงเดิมก็เป็นที่ยอดฮิตนะครับ
ครับ
ก็มีหลายๆคนที่ชอบ เครื่องยันมาก็จับใส่น้องนกไปแล้ว เห็นติดอยู่
ครับจัด
<laughs> รถแรง โอ้โมเพลินอีกแล้ว <laughs> เออเรื่องคิมโมนี่ต้องไว้ใจผมนะครับ พวกนี้มีออเดอร์หมดแล้ว
ครับมีออเดอร์กำลังจะขึ้น แล้วก็อันนี้กำลังจะขึ้นลำแท็กตัดเตรียมไว้อะไร
อ๋อ
อ่า อันนี้มันไม่ดีผมเลยยังไม่ส่งให้ลูกค้าไงเพราะว่า
อ๋อ
น้องให้น้องมัน แท็กไว้มันมันเบี้ยวไงครับอ่ามันเบี้ยวเรา
อืม อืม
เลยไม่อยาก
อ๋อให้อ๋อนี่นะครับเหมือนกับว่ามันก็ ยังยังไม่ผ่านเนาะ
เรา อ่าไม่ผ่านก็ไม่ให้ถึงมือลูกค้าครับ
ครับ อืมครับครับนี่นะก็ รอยเชื่อมก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะไม่เหมือนกับช่างเชื่อมเองนะครับ
ครับกำลังหัดน้องหัด
อ่าก็ยังหัดแต่แบบนี้ก็ไม่ปล่อยให้ไปถึงมือคุณลูกค้านะครับผมเนี่ยโอ้ยอมรับในฝีมือช่างมากนะครับ อันนี้เออทำ <laughs> เออก็ต้องเอาทิ้งไปนะครับหรือว่าตกเกรดได้ไหมถ้าขายแบบไซส์ตกเกรดน่ะ
ทำจะเสร็จแล้วก็ยังทิ้ง ครับ อ่าได้ครับก็ ใบละพันสองอะไรเงี้ยครับ
อ๋อลดลงมาหน่อยใบละพันสองหรือว่าพันหนึ่งได้ไหม
อ่า อ่าได้ครับ <laughs> ครับเพราะว่ามัน
<laughs> อ่า
จัดทรงไม่สวย
เออเออมันทรงมันไม่ค่อยสวยตามจริงมันก็ใช้ได้แหละ
อ่า อ่า ครับใช้ได้หมดครับ
ครับอืมอืม
เชื่อม
เราเชื่อมก็โอเคอยู่ครับเออครับนี่นะเออเราทักมาได้นะครับว่าเผื่ออยากได้งานที่ว่า
สองสองรอบเลย
อ่าไม่ผ่าน คิว ซี นะครับอืมทรงไม่ได้ก็
<laughs>
ต้องก็ดีกว่าปล่อยทิ้งไปเนาะ
อ่าอันนี้ก็ยังไม่ผ่านก็น้องก็ลองหัดเชื่อมอะไรเงี้ยครับ
อืมอ่า
ถ้าไม่ผ่านเราก็ไม่ให้ออกมัน
อืมครับ
ไม่สวยครับ
อ่ามันไม่สวยก็ช่างก็ไม่ปล่อยไปนะครับ
อ่า ไม่สวย
ครับ อ่า
อันนี้ก็รอเชื่อมนี่ครับ
อืม
อ่า แล้วก็รอต่อเป็น ท่อนท่อนท่อนไปครับ
ครับ
อย่างเมื่อกี้ที่ผ่านมาน้องก็เชื่อมพลาดไป
อ่า
อ่าอย่างนี้ครับ คือเราต้องใช้อันนี้ข้อเดียวไง
อ๋อ
น้องไปเชื่อมพลาดไปแล้วก็ เสียก็ทิ้งครับ
อ๋อ <laughs> โอ้ทิ้งเยอะเหมือนกันนะ
ครับ
อืม
ก็มีผิดพลาดบ้างนะ
ครับอืมครับก็เด็กฝึกงานเนาะ
อ่าแล้วก็ทิ้งบ้าง ครับก็อยากให้น้องเป็นอะไรเป็น
ครับใช่คนเราต้องมีการฝึกฝนมาอย่างว่าแหละใจมาถึงเราทำเลยคงไม่มีใครนะจะเกิดมาเป็น
ครับ
จากท้องแม่นะครับผมออกมาแล้วก็เป็นเลยนะครับ
กว่าผมจะเป็นก็เป็นเป็นปีเหมือนกัน
ใช่ ใช่ครับ <laughs> กว่า
กว่าจะเชื่อมได้อะไรได้ครับเป็นปีเหมือนกันครับ
ใช่ครับ อืมกว่าช่างจะเป็นก็ใช้เวลาเป็นปีนะครับผม อ่ะโอเคสำหรับวิดีโอชุดนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณนะครับทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ